สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยวผมจะ มาสอนวิธีการนำไฟล์ SketchUp นะครับไปปริ้นในโมเดล 3 มิตินะครับด้วยโปรแกรมUltimate Cura นะที่เราลงไว้นะครับอ่ะขั้นแรกเราก็เปิดโปรแกรมของเรามาตัวที่เป็นโมเดลของเรานะครับนะไอตัวนี้เราเขียนไปแล้วคราวที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เลือกตัวโมเดลที่เราต้องการจะ Export นะครับอ่ะกรณีนี้ผมเลือกเจ้าตัวนี้นักเรียนดูนะครับอ่ะผมเลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับนะ มาที่ไฟล์ Export นะครับ แล้วก็เลือกที่ 3D Model นะครับนะไอ้2 2D กราฟิกนี่ยังไม่สอนนะ เอา 3D Model ไปก่อนเลยนะครับนี่ตัวนี้ นี่ ไฟล์ Export แล้วก็ 3D Model เนี่ยอันนี้ผมไกด์ให้ เวลานักเรียนไปทำ PowerPoint ส่งผม นักเรียนก็ทำแบบนี้ปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ 1ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ อะไร2นะครับพิมพ์ด้วยนะครับ แต่ ZoomIt มันพิมพ์ไทยไม่ได้เนาะใช่ไหมนะครับนะ ถ้าพิมพ์ไทยไม่ได้นักเรียนไม่อยากทำอย่างนี้ก็นักเรียนก็ไปทำ PowerPoint เอานะครับ ง่ายดีนะครับนะอันนี้ผมทำให้ดูนะครับนะแล้วก็เป็นเซฟเป็นไฟล์ภาพนักเรียนก็จะได้งานนะครับอ่ะมาไฟล์ Export 3D Model นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วว่าถ้าเป็น SketchUp นามสกุลมันเป็นอะไรนะ SKP เป็น SketchUp แล้วถ้าทำ SKP 2T เนี่ยถ้าใครสังเกตตัวหนึ่งจะกลายเป็นอะไร SKB นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตัวนี้ก่อน นักเรียนครับ เราจะต้องเปลี่ยนนามสกุล Export มันเนี่ยให้เป็น .stl เท่านั้น สำหรับไอเจ้าเครื่องที่เราจะไปปริ้นเนี่ยนะ ที่เรียนกับผมเนี่ย STL เท่านั้นอ้าวถ้าของคนอื่นไม่เป็นทำไง มันอยู่ตรงนี้ครับนักเรียนนี่มันจะมีให้เรียนเลือกนะครับ 3D มันเป็นได้หลายตัวได้หลายนามสกุลมากเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะค้างไว้ที่ STL ก่อนอยู่ไหนวะ อยู่นี้ นะครับ จะมี3DS อันนี้ก็จะไป 3D Studio นะครับนะ 3D Max นะครับแล้วก็เป็น DWG DXF นะครับไอ้พวกนี้ก็จะถูกส่งไปในไฟล์ ที่เปิดโดยโปรแกรมต่างๆ แต่ในกรณีนี้นะครับเราจะใช้ STL จำไว้นะครับเราก็เลือก STL พอเราเลือก STL เสร็จปุ๊บ เราตั้งชื่อว่าอะไรล่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะบังคับชื่อตรงกับอะไรครับ ตรงกับชื่องานของเรา แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วในงานเราอ่ะมันมีทำไมครับ มันมีหลายชิ้นถูกไหมนะครับ เราก็ตั้งชื่อให้มันถูก ที่เราเข้าใจอ่ะนะครับ ตั้งชื่อที่เราเข้าใจ ถ้าเรา ทำงานร่วมกับคนอื่น ก็ตั้งชื่อให้คนอื่นเข้าใจด้วยนะครับนะ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นอะไร งานผมมีเป็น test ดีกว่านะครับโมเดลนะครับ146โทษ 146 test นะครับ อย่าพยายามตั้งชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะเครื่องอาจจะอ่านไม่ออก แล้วก็อย่าพยายามตั้งชื่อยาว เพราะว่าหน้าจอของเครื่องปริ้นเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัดนะครับนะเดี๋ยวมันก็จะอ่านไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่รู้เรื่อง ผมตัดคำว่าโมเดลออกแล้วกัน ผมเอาคำว่า 146 test แล้วกันนะครับพอตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ save type เสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับที่อยู่เนี่ยนะครับที่อยู่เนี่ยเราต้องหาที่อยู่ให้มันที่ที่เราหาเจอ ถ้าเราปล่อยมั่วไปเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ครูหาตัวไฟล์ก็หาลำบาก ผมจะเอามันไปอยู่ในที่ที่เดียวกับ SketchUp นะ เมื่อกี้จำได้ไหม ผมไว้ที่ไหนนะ จำไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร ถ้าจำไม่ได้ผมขออนุญาตงานนี้ผมขออนุญาตไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนเลยนะครับ จะได้หาง่ายๆ อ่ะโอเค เสร็จปุ๊บผมกด Export อ่ะเดี๋ยว อันนี้สำคัญ เกือบลืม มาที่นี่ครับ Option นะ Option ปึ๊บ ตรงนี้เลยนะครับ สำคัญเลยนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้คือ export only current selection นำออกเฉพาะอันที่ฉันทำไม เลือกเข้าใจนะครับนะ ไอ้ส่วนตัวอื่นไม่ต้องไปปรับนะครับ หรือถ้าจะปรับก็ปรับให้เป็นหน้านี้นะครับ binary กับ scale เนี่ยนะครับนะให้เป็น model unit นะครับ ก็ให้เป็นโมเดลตาม หน่วยเนี่ยนะครับ ให้เป็นตาม SketchUp ที่เราคิดไว้โทษที่เราเขียนไว้ เราเขียนเป็นมิลเนาะนะครับนะก็ตามนั้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีวิธีนะครับอ่ะที่สำคัญนะครับครูเน้นเลยนะครับตรงนี้นะครับนะ export only current selection ถ้าไม่ติ๊กจะเกิดอะไรขึ้น มันจะยกออกไปทั้งงาน เมื่อกี้เรามี 4-5 อันมันก็เอาไปหมดเลยนะครับ แต่เมื่อกี้เราเลือกไว้กี่อัน อันเดียวนะครับ มันก็ออกอันเดียวนะครับ โอเคนะครับ ตอบโอเคไปนะครับ ตั้ง option ก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งชื่อ แล้วก็มาตั้ง นามสกุลนะครับ แล้วก็หาที่เก็บ ไอ option เมื่อกี้ ถ้าเราติ๊กไว้ว่า export only selection เนี่ยนะครับcurrent selection เนี่ย มันก็จะจำค่านั้นไปตลอดนะครับอ่ะกด export เลย เรียบร้อย มันฟึบมากเลย มันไวมาก เพราะโมเดลคุณมันทำไม อันนี้มันทำไม มันเล็กนะครับ อ่ะโอเคปึ๊บ นี่มาแล้ว ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ พอออกมาปุ๊บ มันจะเป็นตัวนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ ตัว c146.stl นะครับทำไงอ่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ มันก็จะดีดไปที่โปรแกรม Ultimaker Cura นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตเซฟตัวนี้ก่อน อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ใน OneDrive เหรอ อ๋อ ผมเอาไว้ใน OneDrive เลยนะครับ โอเค ได้นะครับ จะได้เก็บถูกนะครับ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เรียบร้อย เปรี้ยงมาแล้วนี่นะครับ นักเรียนจะถูกเด้งเข้ามาใน Ultimaker Cura เนี่ยตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับแต่หน้าตามันทำไมครับ มันเหมือนกับใน SketchUp ถูกไหมครับนะแต่มันแยกกันแล้วนะครับมันแยกกันแล้วนักเรียนครับไอ้เจ้า Ultimaker Cura เนี่ยนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเครื่องพิมพ์ 3 มิติเราเนี่ยมันปริ้นได้พื้นที่เท่าไหร่ ที่เราตั้งไว้ก็คือ15เซนคูณ15เซนก็คือ150มิลถูกไหมครับแล้วบังเอิญว่างานเนี้ยเราเขียนมาหน่วยเป็นมิลพอดีมันก็เลยไม่ต้องแก้หน่วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับผมคลิกที่ตัววัตถุมันแบบนี้ คลิกธรรมดานะครับดูมือผมนะครับคลิกที่ตัววัตถุนะครับนะมันแจ้งว่า model error ช่างมันก่อนนะครับผมปิดไปนะครับนะคลิกที่ตัววัตถุมันนะครับ มันจะเกิดเมนูด้านซ้ายมือขึ้นมาแบบนี้คำสั่งมันง่ายมากเลยมี move มี scale มี rotate มี mirror อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับนะอันนี้ก็ผมไม่รู้อะไรไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับอ่ะผมคลิกไปก่อนนะครับนะmove นะครับนะ พอ move เสร็จปุ๊บเนี่ยเรามาคลิกค้างที่ตัวมันนะครับแล้วเราก็ขยับมันได้นะครับ เนี่ยนะครับมันจะบอกเลยว่าตอนนี้ตำแหน่งที่ x เนี่ยนะครับคือ -4 มันจะเริ่มจากกึ่งกลางตรงนี้ตรงนี้จะเป็น0 0เห็นไหมครับประมาณนี้อ่ะเอาใหม่นะครับผมไป double click ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วผมตั้งให้มันเป็น0นะครับตั้งให้มันเป็น0 x 0 y 0 z 0 z ต้องเป็น0เสมอนะถ้าไม่0จะทำไมจะลอยนะครับนะ z ต้องเป็น0เสมอนะครับตัวมันเนี่ยตัววัตถุเนี่ยนะครับผมมาคลิกที่สเกลมันจะบอกเลยว่า x เนี่ย50มิล x เนี่ย50มิล y 40นะครับ x สีแดงเห็นไหมครับ x สีแดงแปลว่าอะไรครับคือด้านนี้ x เนี่ยเอาโทษ ด้านนี้ x เห็นไหมครับเพราะ x มันสีแดงเห็นไหมเนี่ยด้านนี้ x นะครับด้าน y นะครับสีเขียวนะครับเราก็ไปหมุนดูนะครับสีเขียวมันด้านไหนวะเนี่ยเห็นไหมครับสีเขียวมาด้านนี้ด้านขึ้นเป็นด้านน้ำเงินนะครับนะ Z เป็นน้ำเงิน50เราไปเช็คดูของเรา50ไหม ปึ๊บ50เห็นปะตรงกันถูกไหมครับโอเคถ้าเราบอกว่าเอ้ยเอานี้แหละไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกไม่ต้องปรับสเกลอะไรเราอยากจะ print test ทดลองนะครับ ได้ค่าแบบนี้เราโอเคได้เลยนะครับนะ โอเคนะขั้นแรกนะเอาง่ายๆแบบนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับไว้ตรงกลางแบบนี้อ่ะตรงนี้เสร็จแล้วคลิกที่ว่างตรงนี้นะครับมาดูชุดคำสั่งขวามือ เนี่ยแหละไอตัวที่นักเรียนต้องพิจารณาเยอะนะครับ ตัวแรกนะครับคือ Profile นะครับ Profile เนี่ยหมายความว่า เป็นตัวความละเอียดของหัวพิมพ์ที่เราจะพิมพ์นะครับนะตัวเนี้ย เครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยรุ่นของเราเนี่ยได้แค่นี้ เล็กสุดละเอียดสุดได้แค่นี้ นะครับนะเพราะนั้นให้เลือกที่ 0.15 ไว้ตลอดนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับอันที่2 infill infill คืออะไรนะครับ in แปลว่าใน fill แปลว่าอะไร ฮะ เติมเต็มนะครับถูกต้อง แปลว่าอะไรครับถ้านักเรียนต้องการวัตถุที่ออกมาตัน คือให้ตัวเนี้ยมันตัน ก็ต้องเลือกที่ 100% นะครับถ้าไม่ตันเลยก็เลือก0ถ้าตันน้อยก็มาอย่างนี้ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่20นอกจากว่านักเรียนจะเอาวัตถุนั้นไปใช้งานจริงๆเช่น นักเรียนปริ้น ที่วางยาสีฟัน ที่วางแปรงสีฟันนักเรียนก็ควรจะปริ้นตันเพราะนักเรียนต้องเอาไปเจาะติดกับฝาผนังเข้าใจนะครับนะประมาณนั้นเดี๋ยวเราค่อยเรียนการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็เอาไปปริ้นนะครับนะตั้งแค่นี้นะครับเอา20ก่อนพอเสร็จปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับลองมากดตัวนี้ดูนะครับสไลด์ปุ๊บ นะครับแล้วก็ preview นี่นะครับเรียบร้อย ไอ้สไลด์กับ preview เนี่ยแปลว่าอะไรมันจะปริ้นให้เราดูว่าเอ้ยของของคุณน่ะจะออกมาแบบนี้นะ ตอนนี้จำได้ไหมครับเมื่อกี้ตอนแรกผมคลิกไปมันบอกว่าโมเดลผม error ถูกไหมครับไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้มันหายไปแสดงว่ามันจะไม่ปริ้นออกมาเราเอาไหมครับถ้าไม่เอาต้องแก้นะครับนะผมก็ต้องแก้แหละนะครับไม่เอาผมแก้ผมปิดทิ้งไปเลยนะครับผมปิดทิ้งไปเลยผมไม่ save ผมก็มาดูมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมวะ ผมก็เข้าไปดูเอ๊ะยังไงนะครับอ่ะแก้ก็แก้นะครับผมก็ลองแก้ดูนะครับปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นนะ ผม delete ไปนะครับ delete อันนี้ไม่เอาเท่าไหร่นะจำได้ไหม
ข้างละห้า
10ใช่ไหมโอเค ข้างละ5ใช่ไหมโอเค ผม move แล้วกันนะครับ ผม move ปุ๊บไป5เนาะหน่วยเป็นมิลเนาะ5พิมพ์5ได้เลยนะครับ เฮ้ยทำไมไกลจังวะ มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ5ทำไมผมแม่นจังอ่ะมาทางนี้ก็ต้องเป็น10ใช่ไหม10มั่วตัวชิบเป๋งเลยอะไรวะเนี่ย เช็คระยะก่อน10โอเคงั้นไม่เป็นไรปึ๊บปึ๊บ เอาใหม่ ข้างละ5 5 enter ฝั่งนี้เป็นอะไร10ใช่ไหม10 enter ตรงกลางลบใช่ไหม delete delete ใช่ไหม ดึงออกมาเนาะ ดึงออกมาปึ๊บใช่ไหมปึ๊บ move ลงเนาะ ยัง move ไม่ได้ต้องตัดนี่ก่อนปึ๊บ move ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเฮ้ย โอเค เอานะ คิดว่าเรียบร้อยแล้วนะเอาใหม่นะครับ เลือก ไฟล์ Export 3D Model เมื่อกี้ผมเก็บไว้ที่ OneDrive ผมจำได้นะครับผมไป OneDrive ปึ๊บ งานสอนเหรอ งานสอนนะครับเขียนแบบคอมพิวเตอร์ออกแบบเบื้องต้นปึ๊บการขึ้นโมเดล 01 นะครับโมเดล 1 อยู่ใน อันนี้มันเป็นอะไรวะทำไมผมถึงมีไอ้ตัวนี้ต่างหากอ๋ออันนี้เป็นวิดีโอโอเค ผมมาไว้หน้าตรงนี้นะครับผมตั้งชื่อว่า146แล้วกันนะครับผมมีอันเดียวนะครับ146นะครับที่เก็บผมเรียบร้อยแล้ว นามสกุลเป็นอะไรครับ STL นะครับนะ Option นะครับ Select นะครับโอเค ทุกอย่างโอเคผม Export เลยปั้งปึ้งเรียบร้อย ผมเข้าไปนะครับไปหาเจ้าตัวนั้น ในที่ที่ผมเก็บไว้ OneDrive OneDrive นี่น่าใช้มากนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับแต่มันไม่ฟรีไง คือพอใช้เสร็จต้องเป็นทาสมันทั้งชีวิตอ่ะ เฮ้ยผิดอันเนาะ ก็ถูกอันนี้หว่า ตัวไหนวะ นี่เห็นไหม คูล่านี่ใช่ไหมเพิ่ม double click ไป ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไอ้ตรงสีแดงนั้นมันจะต้องไม่มีเนาะใช่ไหมไอ้ตรงที่มันแจ้งว่าโมเดลเจ๊งอ่ะ ถ้ามาแบบนี้เป็นไง ใช้ได้นะครับ เมาส์ คลิกเมาส์ซ้ายก็ที่วัตถุก็คือคลิกนะครับเมาส์ขวาค้างไว้คือหมุนนะครับเมาส์ขวาค้างไว้คือหมุนกลิ้งเข้ากลิ้งออกก็เป็นซูมเหมือน SketchUp ใกล้เคียงกันนะครับคลิกเช็คขนาดก่อนนะครับเช็คตำแหน่งก่อนให้ Z เป็น0เสมอดูถ้า Z เป็น50 50ได้ไหม Z เป็น50ไม่ยอมเหรอ ทำไมจะไม่ยอมวะ Z มันอาจจะไม่ยอมก็ได้นะ ให้เป็น100อ่ะ Z เป็น100เอ๊ะเห็นไหมครับ คือเวลา Z มันลอยเนี่ย ถามว่าส่งปริ้นได้ไหมได้นะแต่ข้างล่างตรงเนี้ย ข้างล่างตรงนี้มันจะงอก support ขึ้นมา อย่าทำนะอย่าหาทำนะครับนะ ให้สั้นเป็นศูนย์ซะ ศูนย์นี่นะครับนะส่วนสเกลนะครับก็เช็คดู50 40 60ครบนะครับเรียบร้อยตรงนี้ตั้งเหมือนเดิมเมื่อกี้ตั้งให้ดูแล้วนะ สไลด์ปื๊ดนะครับ preview นะครับนี่ได้ท่านี้ นะจะได้ท่านี้ออกมานะครับสีฟ้านี่คือ กระแดะนิดนึงเขาเรียกว่า lath lath แปลว่าแพรก็คือเป็นตัวฐานยึดติดนะครับนะเราไม่ได้ใช้หรอกแต่มันจะแถมมาให้นะครับมันจะบอกว่านี่ใช้เวลา 1 hour กับ39 minute นะภาษาไทยกับภาษาอังกฤษปนเลยนะ1ชั่วโมงกับ40นาทีใช้ จำนวนเส้นเนี่ย22กรัม22กรัมความหนัก22กรัมความยาว 7.32 เมตรผมคำนวณมาให้เลยอันนี้คือระยะประมาณนะครับนะถามว่ามันประมาณยังไงนักเรียนครับบางที่เขารับจ้างปริ้น เขาคิดเป็นนาทีคิดเป็นวินาทีนะครับเช่น นาทีละ8บาท นักเรียนก็เอา8คูณ60ไป1ชั่วโมง นะครับ8 6 48ก็ 4,800 ใช่ไหม8บาท480เนี่ยนะครับเนี่ยจะปริ้นงานตัวเนี้ย480อย่างเงี้ยนะครับโอเค พอกดสไลด์มาปุ๊บนะครับมันจะโชว์ตัวนี้ให้เรียนคลิกตัวนี้ครับ save to disk นะครับยังไงมันต้อง save นะครับ save to disk มาปั้ง มันจะบอกเลยว่าเฮ้ย ฉันเนี่ย นามสกุลนี่เว้ย G code พอเราได้นามสกุลนี้นะครับเราต้องเอาไฟล์ที่นามสกุลนี้ไปใส่ในเครื่องปริ้นสามมิติเรานะครับ G code นะครับนะอ่ะขั้นแรกนะครับดูก่อนว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนวิธีการก็คือควรจะเก็บไว้ในที่ที่ทำไมครับมันอยู่ชุดเดียวกันนะครับอย่างของผมมันอยู่ใน OneDrive ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บใน OneDrive ปึ๊บOneDrive นะครับ OneDrive งานสอน นะครับ คอมพิวเตอร์การออกแบบนะครับการขึ้นโมเดล1นะครับโมเดลที่146นะครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วผมจะเก็บที่นี่นะครับนะผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในนี้หมดนะครับ ผมก็ลบไอตัว CFFP_ เนี่ยทิ้งไปอันนี้มันเป็นรหัสนะครับเป็นรหัส นะ เราเอาเฉพาะ146 โค้ดเนี่ย .g code เนี่ยแล้วกด save ปึ๊บ ผมว่า open folder นะครับมันบอกว่า save เสร็จแล้วนะครับนี่ไฟล์ save it นะครับ save เสร็จแล้วอยู่ที่นี่นะเว้ย ปึ๊บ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 ไปดูไฟล์ไหมก็ต้องไปนะครับเรามาเพื่ออะไรครับเรามาเพื่อที่จะ เอาไฟล์เนี่ยใส่ใน SD card แล้วจะไปให้คอมอีกทีหนึ่งเอ้ยโทษไปให้เครื่องปริ้นอีกทีหนึ่งผมเซฟไปเลยปึ๊บ มันดีดไปละนะครับในเนี้ยมันจะบอกว่า มันบอกว่าเอ้ยในไดร์เนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับนะ อะไรวะ อ๋อไม่ นะครับ มีอะไรค้างอยู่บ้างนะครับนะผมก็มีอะไรอยู่ไม่รู้นะครับนะก็มีตัวงานอยู่ตัวหนึ่งนะครับคราวนี้ผมยกเจ้านี่มาเลยครับ146 G code เนี่ยนะครับผมไม่เอาไอ้ตัว STL มานะครับผมเอา G code นะครับ copy นะครับ Ctrl C ก็ได้นะครับแล้วก็มาหน้าของเจ้าตัว SD card แล้วก็ Ctrl V ปั้งนะครับมาแล้วนะครับเป็น G code มาแล้วก็เสร็จพิธีนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเราพอเสร็จหน้านี้เสร็จนะครับเราก็จะเอา งานเนี่ยไปปริ้นกันนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของคอมพิวเตอร์ในส่วนของการบันทึกเทปก็จะจบแค่นี้ให้นักเรียนทำสรุปนะครับแล้วก็ให้นักเรียนทำงานเพื่อปริ้นนะครับ คนละชิ้นก็11คนก็11ชั่วโมงอ่ะก็มีตกตีกันบ้างอ่ะนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทำเตรียมไว้ก่อนนะครับนะโอเคงั้นคลิปนี้ผมจบแค่นี้ เฮ้ยผมบันทึกไว้เปล่าวะ อ๋อบันทึกโอ้